ไปไหนนะ
ก็ที่เราไปอยุธยามา
อ๋อก็เป็นอีกอาทิตย์หนึ่ง
ถุงสวยหายไปข้างนึงค่ะถุงเท้าเหรอ
ใช่ เปียกเออเอาเอาเท้าไปจุ่มน้ำ
เอาเท้าจุ่มน้ำบ่ออะไรไปจุ่มบ่ออะไรมา
มามีคนแรก
ไปเดินเล่นข้างนอกกันไหม พ่อพาไปไปไหมคะ เอา
ไปไหนคะแต่มันจะยุงกัดหรือเปล่า
ดูแล้วแบบไม่น่ามี เล่นกัน
บันไดค่ะ ตอนนี้เขาจัดเป็นธีมคริสต์มาสนะ
เออ เป็นแบบ เหมือนเป็นคิดคาเฟ่อะพาเด็กมาเล่นได้เนาะ
ที่นี่เขาดูแลสถานที่ดีมากนะไม่มีกลิ่นแบบเนาะ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้สวนสัตว์หลายที่นะก็แบบดูแลดีนะ
เออ แล้วว่าแล้วแต่ว่าสะดวกไปที่ไหนดีกว่า
ใช่
เออ
แล้วเราไปเขาเขียวก็ดีซาฟารีเวิลด์ก็ดีเนาะ
อืม เนี่ย เหมือนอยู่เขาใหญ่เลยนะตอนเนี้ย สวยมากเลยร้าน แล้วอากาศก็แบบเหมาะกับการมาเที่ยวมาก ถ้าอยู่แถวนี้ก็แวะมาเนาะคน
เอาสีอะไรมาไปเอา
เอามานั่งไหมคะ นั่งไหมคะ
<laughs>
ดีไหมเนี่ย ชอบไหม ชอบเหรอ ว้าว
เออยิ้มยิ้ม
หัวเราะกันเร็วหัวเราะทำไงหัวเราะ
ไออี
เอาอีก
เอาอีกเอาเข็นหน่อยนะโบเข็นอีก
นี่มาอีกคนนึง
พี่ค่ะพี่เข็นรถด้วยด้วย
นู่นนู่นในนู้นนู่นเธอไปเธอไปหาคนเข็นมาด้วยก่อนคนหนึ่ง สนุกไหม ชอบเลย เฮ้ยสูงมากเลยอ่ะครั้งที่แล้วที่เจอยังตัวเท่านี้อยู่เลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แม่หอมแก้มได้อยู่ไหมให้หอมไหม
เดียวได้แล้วเดี๋ยวน้อง
โอ้แม่ไม่เคยหอมโธ่
แล้วหนูหอมแก้มแบบแม่ไหม
มามี
อ๋อโอเคสิบเอ็ดขวบฉันยังมีความหวังอยู่
ตายแล้วนี่ไงเดี๋ยวพิธีฉันก็จะสูงอย่างเงี้ย
เหรอสูงขึ้นเยอะจนบ้านน้องบัวครั้งที่แล้วตัวแค่นี้
อุ้ยตายสูงมากโตมาก
จำได้อะประมาณนี้ วันเกิด
อ้าวแล้วใครเขียนให้หนูอ่ะ
วันเกิดใครนะ
ดีขึ้นไปอ่ะ
หนูไปหาคนนี้อะไรล่ะ ป้าปุ๊กป้าปุ๊กมาเขียนให้น้องพีหน่อยอ่ะพี่ฟ้า
อ้าวพี่พีอ่ะ หมดแล้วเหรอรถหมดแล้วเหรอ
เล่นนี่
อ๋อ
ไปไปไปที่เราได้ด้วย
นี่ไงอ่ะพี่กินนี่อ่ะพี่กินก่อน
ไม่ได้มั้ง ไปไหนอัญญาไปทางไหน
พ่อพ่อจะมีคอนอีกเมื่อไหร่คะอยากดูอีกแล้วเดี๋ยวนะเพิ่งเล่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
มันเขียนไปตรงหญ้าได้ไหมคะ
ไม่อยากเอาคันนี้
ไปดูอะไรหนูมองไม่เห็นอะไรนะมันจะตื่นเลย
มันมืดไปหมดแล้วนะปกติร้านเขาปิดแล้วนะ ตรงนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยมีช้างนะ ตอนกลางวันเนี่ยมีช้าง ดูคลิปได้เดี๋ยวรอ
อ๋อให้เขาไปรอดูคลิปนะ
เออไปรอดูคลิปอันนี้ให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าแบบเอ้ยเรามาเที่ยวกันแถวนี้เห็นร้านเขาสวยดีแล้วก็เลยแบบ
ไปเลยไปลงสไลเดอร์มันลงไปเลย
อยากจะแนะนำให้คนแถวนี้มานะ
ระวังยุงกัด โอเค
ใครอยู่แถวแถวแถวนี้นะนครปฐม หรือว่าอยู่แถวกรุงเทพแถวๆนี้จริงๆก็
ได้ไหม
ไม่ได้ไกลมากนะ
ผู้เข็นมา มาพี่ทีมาขึ้นเข้ารถเลยเปิดประตูครับโอเค ปิดประตูด้วยนะคะผู้โดยสาร
ไม่มียุงหรอคะระวังยุงนะคะ
เจ้าขา
พ่อยังไม่โดนนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว
ขาขึ้นไหมหรือไงดี
สวัสดีครับ
หนูขาไปข้างหน้านะ ได้ปะ พี่มิตรสวัสดี เอ้ย
พี่ทีพี่ทีขายาวอะ โถ
ได้ไหม
พี่ทีโอเคไหมอะลูก
ไอ้หนูเอาขาขึ้นมาดีไหมเอาขาหรือเอาขาขึ้นมาดี ป้าปุ๊กกำลังดูอยู่ เอาขาขึ้นมาดีไหมลูก ได้ไหมอ่ะ โห บอกเขาต้องซื้อใหม่อีกคันหนึ่งนะ
เป็นรถแบบมนุษย์หินฟลินโซนอะเอาเท้าลงไป วิ่งเอง
วันนี้หนูได้
ไม่ได้พักที่สามพรานเดี๋ยววันนี้กลับแล้ว เนี่ยเดี๋ยวใกล้จะกลับแล้วเนี่ย
หนูได้ของอะไรมา อุ้ยอากาศเย็นว่ะ
เออวันนี้อากาศดีมากเลย
ไหนดูก่อนนี้กี่องศาตอนเนี้ย
เอาว่าสักยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ก็คงยี่แปดอะไรเงี้ย
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า เฮ้ย
ตอนเช้าที่บางนายี่สิบเอ็ด
นี่ ยี่สิบห้าองศา
เมื่อเช้าบางนายี่สิบเอ็ด
ใครกรี๊ด
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเธอดูนะ
ขาโอเคไหมลูก
อัญญานับนับนะ
นครปฐมตอนเช้าสิบเจ็ดองศาแหมขิงกันใหญ่นะ
ดูพี่ พี่ต้องยกขาว่าพวกเนื้อเข็นได้ลูก
ไม่อ่ะเขาเขายกไม่ได้อ่ะอ่ะหนูทำเอง หนูขึ้นเองไม่ได้สิ
โธ่พี่ทีสงสาร
พี่พียกขาได้เปล่า
อยากยกได้แต่เท้ามันยาวไงมันเลย
งอขาอย่างเงี้ยต้องงอขาให้ขาไม่ถึงพื้นอะ
อะไรคะ
ให้เราคุ้มเข็น
เอาอีกไหม ไปอีกเหรอ
ไป ไปไหมขึ้นมา
ไหนมาแล้วพี่พีมาแล้ว
ปีนี้ไม่ได้ไปเขาใหญ่ แล้วพ่อก็ติดงานนู่นนี่นั่นด้วย อ๋อแต่ก็จะไปนะเขาใหญ่นี่ก็คือไป วันที่สิบไง วันที่สิบ ไปทั้งบ้านนะจ๊ะเจอกันได้ที่เลอมองเต้ ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วย
อ่ะไปใหม่ไปใหม่โอเค
อ่ะทำไม ชื่ออะไรนะ อ่ะ อ่ะพี่ทีอ่ะ โอเค
ไหน พันเอากล้องไอ้นี่มาถ่ายด้วยดิ
ใช่เดือนเดียว
โอเค
อ่ะเดี๋ยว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 
อัญญานะอัญญานะ two
พาถ่ายดีๆนะ วันนับวัน นี่โหนับเป้าใช่ไหม
ไปขึ้นขึ้น
กินเข็นไหวไหมเข็นเพื่อนไหวเหรอ
โอ้ โหเข็นขึ้นไหวเหรอเดี๋ยวโทรทับนะลูก
พี่พีต้องไปรอข้างบน
เออ
ปีนปีน
พี่ต้องไปรอ
ปีนปีน
อ่ะไม่ได้เดี๋ยวป้าปุ๊กช่วยด้วย อ่ะ ไป
เฮ้ย อย่าอย่าผลักอย่างนี้ลูก
ไป
อามาอัญญา
หนึ่งสองสาม
โอ้ พอเริ่มเห็นยุงแล้วนะ
ใช่ใช่
พี่นุ้ยพี่นุ้ยไปเอากล้องนี่มาให้หน่อย อยู่ในบ้าน อยู่ในร้านครับ อ่ะเดี๋ยวขออีกรอบนึงนะก็ขอถ่าย
อ่ะรอป้านุชก่อนถ้างั้นอะ พร้อมไหมอัญญา Are you ready?
เย้เย้
Yeah, yeah.
Are you ready? เอามามา
ไปยืนยืนตรงข้างหน้าค่ะ
ว้าวตัวนี้เปิดได้ด้วย
อ่านั่งนะสิ
โอเคเลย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 พี่ช่างไทยรถก่อน
พี่นุ้ยไปรอนะ
อัญญาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเราจะไปแล้ว sit down
เออพอจะพี่ดี
sit down ค่ะ
ไปแล้ว
เอายัง
One,
one อัญญานับก่อนนับ
two.
อย่าพึ่งนับใหม่
Three.
one ก่อน two three ไหวแล้วจับด้วยจับด้วยเออ
พี่บอยรอก่อน รอก่อนแล้วไปดูไทยรถก่อน
ดูทำไมท้ายรถ
บีบแต่แล้วบีบแต่แล้วบีบแต่แล้วนะ ถ้าเราบีบแต่แล้วนะเร็ว
เอ้ย
อานาวันดูจี บึนบึน บึนบึนพร้อมไหมวัน
One two ก่อน
นับด้วยวัน
Two,
ที่
three, four, on,
One, two, three.
on, yeah.
Okay.
สนุกใหญ่เลยนะฮะ
ป่ะ ได้เวลาแล้วล่ะ
ไป พอแล้วลูก
ทุ่มนึงละ
พอแล้วนะ
กลับบ้าน
กลับบ้านกันดีกว่า
ไปจอดรถค่ะ
เก็บดีกว่า บึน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 
กลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถคันใหญ่เราลูก
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออ เอาเอาเด็กเข้าไปในนี่ก่อนเดี๋ยวยุงกัด
ไป อุ้ยมีของเล่นด้วยเหรอลูก
ไปเก็บค่ะ
ไปค่ะ เอา
ปุ๊บปุ๊บจีจ้าจีจ้า
อุ้ยอุ้ยฉีฉักฉีฉักแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ไปเก็บแล้วค่ะ
ยุงกัดแล้วครับ
ไปอีกแล้วนะ
ไปเก็บแล้วลูก
ยุงกัดขาเราแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
พ่อไปซื้ออันนี้ไว้เสียอัญญาพ่อไปซื้อเลยนี้ให้
ไปเก็บแล้ว
มา
พ่อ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 ซื้อให้เราหน่อย
แต่บ้านเราไม่มีทางลาด
เล่นที่ไหน
แล้วพี่ส้มแล้วพี่ส้มมาโอเคไหม
เล่นที่ไหนอัญญา
ฮะซอบเลยเหรอ
ไม่เอาเข้าบ้านยุงกัดไอ้เข้าเข้าเข้าร้านยุงกัดเลย
พี่ส้มไปก่อน
ป่ะเข้าร้านกันดีกว่าป่ะ
เออ
กันนะป่ะรอรอรอเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านกันละ
โอเคเดี๋ยวหาเดี๋ยวซื้อหาซื้ออย่างนี้ดีกว่า เอออย่างนี้มันมันมัน work สำหรับเราเลยเนาะ
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวหาซื้อใหม่นะ เอออย่างนี้ดีกว่า เอาเอา ไม่เป็นไรปล่อยไว้ปล่อยไว้ลูกไม่มีใครนั่งแล้วไง ไม่มีใครนั่งแล้วลูก เอาลูกอ่ะ
เรียก พ่อพ่อ พ่อพ่ออุ้มจะพี่แตะได้ไหม
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวพ่ออุ้มมา
เย่
รอให้เขาปิดประตูก่อน
ปิดแล้ว
You gonna wave it? One, two, three.
Yay! I did it! I want it! I do it!
อ่ะเย่ อ่ะอ้าวอยู่ดูไงอ่ะ
ไม่เจอป้าป้าอุ้มเราพี่ก็ไปแตะ
อ๋อ อ่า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 เดี๋ยวเราค่อยทำ กระโดดนะกระโดดได้ไหม
โอเคเราไลฟ์กันประมาณนี้แล้วกันนะ
อ่ะนี่นี่น้องพีน้องพี
ทุกคน ไปก่อนบ๊ายบาย
น้องพีอ่ะ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายไปแล้ว
อ่ะไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายให้ก่อน
บ๊ายบาย
อย่ายุงกัดไปน้องพีเข้าห้องน้ำไหม
บายบาย
พิธีเข้าห้องน้ำไหม
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
เข้าห้องน้ำไหมครับ
อู้ยุงบนตัวเบลอเลยเข้าไปเร็วเร็วเร็วไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ยุงตัวใหญ่มากเลยเร็ว
ไปแล้วครับ เจอกันบ๊ายบาย